สนับสนุนรายการโดย โมโตโมดิ
โอ้โห
เฮ้ย
หืม
ทำไมวันนี้แต่งตัวมาอย่างเงี้ย
อ้าวคุณอั๋นบอกผมมาทะเล
เหรอ
เออ
อ่านบอกมาทะเล
เออเอ้ยเดี๋ยว
อ่านบอกแค่นี้เหรอ
เออบอกมาทะเลเนี่ย
อ่ะ
อ้าว เฮ้ยทำไมคุณอั๋นส่งข้อความมาบอกว่าเขามาไม่ได้แล้ววะคุณ
เหรอ
เออนั่นนี่งงมากเลยเนี่ยแล้วข้างหน้าเขาทำอะไรกันอ่ะ
เขามีกิจกรรมอยู่แหละ
กิจกรรมอะไรอ่ะ
เอออยากรู้ก็ไปดูดิกิจกรรมอะไร
เออ ขอดูหน่อยดีกว่าเว้ย หลั่นล้าหน่อย
ท่านผู้ชมครับเพื่อนผมมีเขาด้วยแหละ
เฮ้ย คุณเสียงอะไรอ่ะ
เสียงสับหมู
ไม่ใช่แล้วล่ะ
เสียงคลื่นเสียงคลื่น
เอาแล้วกูเจ็บตัวอีกแล้ว ไม่ใช่แล้วล่ะเนี่ยไม่น่าละอ่ะนะ
เสียงคลื่นเสียงคลื่น
โอ้โห
เนี่ยคลื่นลม
ท่านผู้ชมครับดูครับก็ทำอะไรกันครับหลอกผมมาเจ็บตัวอีกแล้ว
โทษครับโทษครับ
ครับว่าไงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ทราบว่านี่กำลังซ้อมอะไรอยู่เหรอครับ
อ๋อมาจากรัฐครับ
ใช่ไหมบอกแล้วเนี่ยเหมือนที่ผมคิดเลยต้องเป็นบรรจักษ์ศิลาแน่ๆเลยเออ
ครับ
ดูจากอะไรครับคุณตี
ชุดไง
อ๋อ
ผมเห็นในทีวีเนี่ยหน้าเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อนี่คือชุดมันจัดศิละเลย
ใช่แล้วเอ๊ะเนี่ยคือผมเห็นกีฬาเนี่ยแล้วอยากจะลองเล่นเนี่ยมือใหม่ผมไม่เคยเล่นได้ไหม
อืม
ได้ครับมือใหม่ได้ครับ
ได้นะขึ้นไปลองเล่นอะไรได้เลยใช่ไหม
ได้แล้วต้องแต่งตัวนิดหนึ่งครับถ้าอย่างเงี้ยยังพอได้ครับนี่มาเที่ยวทะเลครับ
อ๋อครับ ใช่ครับเขาหลอกมาที่ทะเลครับ
เที่ยวทะเล
ใช่เลยครับ
มีลายพอยต์เลย
ใช่ครับโอ้ยผมกะให้ทรายกินกิน
ครับ
อ่ะแล้วอย่างผมชุดนี้เล่นไม่ได้เหรอ
กับทรายเลย
ชุดนี้ต้องเปลี่ยนนิดนึงครับพี่
เปลี่ยนนิดนึงมีชุดให้เปลี่ยนไหมครับ
มีครับมีครับผมมีชุดสำรองชุดอะไรอยู่
อืม ได้ครับ
นะครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ ช่วยแนะนำตัวดีครับนี่ผมอยากมาเรียนทียังไม่รู้ชื่อคนสอนเลยชื่ออะไร
ครับผมชื่อนัทครับ
อืม
ครับผม
ครับคมลทัศน์ผลิตวลีสุนิธิ
เป็นใครอะไรมายังไงครับ
ตอนนี้ผมเป็นนักกีฬาประจักษ์ศิลัทครับแล้วก็ได้เหรียญเงินกีฬาแห่งชาติที่เชียงใหม่ครับอ๋อครับ
โอ
มาให้ที่นี่ด้วยครับนักกีฬา
้
อ๋อ
ของไทยญี่ปุ่นด้วย
อ๋อครับแล้วเนี่ยครับ
อ่าครับ
สวัสดีครับผมกิตติโรจน์อัศวารีครับชื่อเล่นชื่อยงตำแหน่งก็เป็นอาจารย์สอนที่ไทยญี่ปุ่นเนี่ยครับ
เป็นใคร อุ้ยเรามาเจออาจารย์สอนเลยเหรอเนี่ยเออ
เอาอีกแล้วครั้งที่แล้วผมก็เจออาจารย์สอน
โอ้ท่านอาจารย์ยงครับคือผมอยากรู้ประวัติของปัญจศีลาเนี่ยมันมายังไงในเมืองไทยพอจะทราบไหม
ก็ ปัญจศีลครับมันแบ่งเป็นสองคำคือปัญจศีล
ครับ
ปัญจนั่นคือการป้องกันตัวเองศีลคือศิลปะรวมกันคือการ ป้องกันตัว
ศิลปะป้องกันศิลปะป้องกันตัวตามชื่อเลย
ใช่ ใช่ตามชื่อเลยนะครับก็คืออันดับแรกเกิดมาจากอินโดนีเซียประเทศอินโดนีเซียแล้วด้วย
อืม
อืม
วัฒนธรรมที่มันใกล้เคียงกับตัวภาคใต้ของเราก็จะมีวัฒนธรรมประเพณีไล่มาแต่ก่อนปัญจศีลมันจะไม่ใช่เป็นศิลปะป้องกันตัวมันจะเป็นประเพณีมากกว่า
อืม เป็นประเพณี
จะเป็นวัฒนธรรมเลยแล้วก็เริ่มไล่ๆลงมาจนถึงทางภาคใต้ของเราส่วนใหญ่ทางภาคใต้ก็
อืม
อืม
จะเป็นศิลกายองก็คือเป็นการประเพณีใช้กันในการแต่งงานหรือใช้ในพิธีสำคัญต่างๆ
เฮ้ยเดี๋ยวฟังแล้วมันประเพณีกับการต่อสู้นี่มันคนละเรื่องกันเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับเพราะแต่ก่อนสมัยก่อนมันจะมีการต่อสู้สู้รบใช่ไหมครับ
อ่าครับผม
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่การใช้ในการต่อสู้ก็เป็นศิลปะในการต่อสู้เหมือนกัน
อ
อื
ื
แล้ว
ม
ม
พอหลังจากที่สงคราม หยุดลงก็คือเป็นวัฒนธรรมต่อเนื่องกันมา
อ๋อคือแต่ดั้งเดิมเนี่ยมันเป็นศิลปะในการที่ใช้ในการรบ
ใช่ใช่
พอไม่มีสงครามปุ๊บมันก็เปลี่ยนแปลงกลายเป็นอย่างอื่นแทน
อ่า ใช่เพื่อแต่เป็นการรักษาเพื่อไม่ให้ศิลปะหายไป
ภาษาวัฒนธรรมไม่ให้มันหายไป
ใช่
อืม
อ๋อแล้วมันเข้ามาในไทยได้อย่างกีฬาเนี่ย
ก็อย่างเหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านมาเลเซียอินโดนีเซียครับคือใกล้กับประเทศไทยของเราวัฒนธรรมก็แผ่ลงมามีวัฒนธรรมไล่ๆลงมาจากยาวนานเหมือนกันผมไม่ทราบว่ามันเท่าไหร่แต่ก็เริ่มไล่ๆลงมาจากทางภาคใต้
เอาเป็นแบบเป็นทางการแบบแข่งขันอะไรเงี้ยเริ่มมีมานานแล้วยัง
ถ้าผมจำได้ก็คือเข้ามาประมาณ2536มีการแข่งขันปัญจศีลัต
ปี2536เริ่มมีการแข่งขันแบบถูกต้องแล้วในไทย อ๋อ
ใช่ ครับแต่ตอนนี้ก็คือแพร่หลายแล้วมีทั้งซีเกมแล้วก็ชิงแชมป์โลก
อืมโอ้ยฟันประมาณแล้วเลือดพล่านอ่ะผมอยากฝึกแล้วอ่ะพาไปฝึกหน่อยได้ไหม
เชิญครับ ได้ครับผม
อืมครับผมเดี๋ยวเราไปฝึกปัญจศีลกันดีกว่าครับ แล้วอย่างนี้อย่างพวกมือใหม่อย่างผมเนี่ยสนใจอยากจะมาเล่นเนี่ยเล่นที่นี่มันมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับ
อ๋อที่นี่ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายครับก็คือเรียนฟรี
เรียนฟรีที่
อ๋อ
ถ้
ไทยญี่ปุ่นนี่เรียนฟ
แล้วต้อง
าจ่ายที่บุตรเรียนฟรี
รี
ก็คือมาที่ไทยญี่ปุ่นนี้ได้เลยแล้วติดต่ออะไรที่ไหนยัง
ครับ ก็ขึ้นมาทางกีฬาอาคารเวทหนึ่งครับตรงฝั่งห้องน้ำชายชั้น2ขึ้นมาถ้าเกิดเจออาจารย์สอนก็คือสอบถามได้เลยแล้วก็สามารถเรียนได้เลย
อ๋อครับ อ๋อแล้วเริ่มซ้อมเริ่มอะไรกี่โมงอะ
ก็เริ่มตั้งแต่5 โมงถึง2 ทุ่มครับทุกวันเสาร์
ทุกวันเลยทุกวันเสาร์อ๋อจะมีแค่วันเดียวคือวันเสาร์
ทุกวันเสาร์ครับ ใช่ครับผม
อ๋อถ้ามาวันอื่นไม่เจอฟาวเลย
ครับผมใช่ครับ
อืมหุ้ยฟังพูดแล้วผมอยากเห็นแข่งจริงอะสาธิตให้ดูได้ไหม
ได้ครับผมได้ครับ
ผมก็อยากดูเนี่ย
อืมได้นะ
ได้ครับ ได้ครับ
โอเคครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปชมการแข่งจริงกันดีกว่าครับเป็นยังไง
ครับไปดูดีกว่าครับ
It's a race, and I'm gonna win. Yes, I'm gonna win. And I will light the fuse, and I'll never lose. And I choose to survive, whatever it takes. You won't pull ahead.
เออเนี่ยผมว่าผมจะลองตัวเนี้ยครับนะครับมันต้องจับอะไรกันยังไงอะครับ
ครับผม เอาจับน่าจะจับอย่างเงี้ยครับแต่ข้างด้านบนก็คือเอาด้านเวลาใช่เวลามีวัตถุมาบังคับก็เก่งไว้
อ๋อจับในลักษณะอย่างนี้ อ๋อครับ
ไม่ต้องเก่งตลอดเดี๋ยวมันจะเมื่อยก็คือเวลาปุ๊บเราค่อยเก่ง
ครับ ครับ อืมโอเคครับได้นะ
อย่างเงี้ย ถ้าไม่เก่งไว้มันก็จะโดด
มันจะเข้าไปที่ตัวเราใช่ไหมฮะอย่างนี้ผม
จะลองไหมครับ
ขอ soft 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 soft
ต้องเอาซับๆก่อน
soft soft โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวต้อง
จิ๊บจิ๊บ
อ่ะขออีกทีครับ เฮ้ยได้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 
ได้ใช่ไหม
โอ้โห โอ้โหกูไปแล้ว
เฮ้ยไปไหนอะที่งานอีก
โอ้ยครั้งที่แล้วก็คาราเต้โอ้ยครั้งนี้หนักกว่าคาราเต้อีกอ่า
เดี๋ยวให้บอลทีนึงก่อนเอาบอลทีนึงเอาบอลทีนึงก่อนนะ
อ่า นี่ไงนี่ไงเห็นไหม
อันนี้บอลใช่ไหม
เดี๋ยวเอา100%นะครับ
อ่า
ขอ 100%หน่อยเท่าไหร่เชียร์
เอาเขา เออ เป็นไงล่ะเขาบอกผมมาแล้วแหละว่าเตะเบาไอ้คนโดนอะเบาไปขนนกเลยเวลาโดน
เมื่อกี้ว่าผมอยากซ้อมมาจากศิระผมขอไม่เอาได้ไหม ยังไม่ไป ท่านผู้ชม
เป็นอะไรที่น่ากลัวมากอ่ะ
แขนสั้น
จริงๆครับถ้าตีพูดว่าสั่นผมก็สั่นครับผมสั่นตั้งแต่โดนทีแรกแล้วครับจริงๆครับต้องมาลองครับ เป็นวิชาการต่อสู้หรือกีฬาที่แบบว่าน่ามาฝึกมาก นะครับ
ขอขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่วงหน้านะครับอยากอวดนะครับ